สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ Big R กันอีกแล้วครับผมวันนี้ฮะเรามีเทศกาลเด็ดๆยังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับบอกว่าเทศกาลนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะฮะและบอกเลยหาดูได้ยากมากๆมาดูกันมันคือเทศกาลอะไรนะครับเทศกาลนี้ครับ Rokugo no Takeuchi นั่นเองนะฮะเป็นเทศกาลตีไม่ยั้งครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ต้องบอกเทศกาลนี้นะครับเกิดเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วครับที่เมือง Akita นั่นเองนะครับบอกเลยครับว่าจัดที่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ครับซึ่งเป็นแน่นอนฮะเป็นฤดูหนาวอย่างแน่นอนเพราะว่าเทศกาลนี้นะครับจะเกี่ยวกับการเทพเจ้าแห่งไฟตีไม่ยั้งนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะฮะผมจะขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับเทศกาลนี้ฮะเราจะแบ่งนะครับคนออกเป็นสองฝ่ายครับเหนือกับใต้นั่นเองนะฮะเหมือนกับว่าแล้วเราก็ทำศึกตีกันครับโดยใช้ไม้ไผ่ครับที่ยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรครับตีกันโดยเราจะแบ่งฝั่งนะครับแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีผู้ร่วมแข่งขันเนี่ยฝั่งละสี่สิบคนนะครับและเราจะแบ่งออกเป็นสามรอบนะครับโดยมีกรรมการอยู่ใครเนี่ยที่สามารถบุกไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งได้เยอะกว่ากันจะเป็นฝ่ายชนะนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงกันเลยดีกว่าครับเทศกาลเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับเพราะว่ามีการบาดเจ็บจริงๆนะครับเพราะว่าตัวไม้ไผ่เนี่ยถ้ามันหักนะครับอาจจะเกิดการทิ่มแทงกันได้ครับแล้วเทศกาลนี้เขามีไว้ทำไมใช่ไหมฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเทศกาลนี้เป็นการถ้าฝ่ายไหนชนะนะครับเขาจะบอกว่าในบริเวณนั้นนะครับแหล่งเพาะปลูกนะฮะจะเจริญเติบโตครับ ฉะนั้นเนี่ยคนนะก็เลยอินกับมันมากๆนะฮะแล้วก็พยายามแย่งที่เป็นฝ่ายชนะครับเพื่อว่าให้ที่ดินนะครับหรือแบบสมมติว่าเราอยู่ทีมทีมบนใช่ไหมทีมเหนือเนี่ยถ้าชนะทางตอนเหนือก็จะปลูกพืชได้ดีใช่ไหมครับเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยลืมว่า อุตสาหกรรมจริงๆอ่ะมันคือการเกษตรนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าทำให้คนนะครับ อินกับมันมากๆอินมากๆเลยฮะมีการชกต่อยกันด้วยนะบางคนทิ้งไม้ไผ่แล้วชกต่อยกันเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงแต่มันก็สนุกมากๆนะครับถ้าเรามาดูกันถ้าใครมีโอกาสก็ไปดูได้นะครับโอ้ตอนนี้ก็เป็นการเริ่มนะครับเป็นการประกาศเริ่มแล้วก็จะเริ่มเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะ โอ้โห เริ่มแล้วครับ โอ้ แบ่งฝ่ายนะฮะตอนนี้ มาดูกันครับ ก็ต้องบอกว่าตอนเริ่มนะฮะจะมีการแบ่งฝ่ายกันก่อนครับแบ่งสองข้างอย่างที่บอกไปนะฮะชุดทุกอย่างจะพร้อมนะครับฉะนั้นก็ป้องกันเรื่องการบาดเจ็บอย่างดีเลยครับนี่ครับเขาจะจุดไฟนะครับจะจุดไฟตรงกลางนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งเขตนะครับว่า ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้เป็นยังไงนะฮะจะแบ่งเขตกันไว้ครับจุดไฟอย่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับว่าการบูชาเทพเจ้าอัคคีนั่นเองครับคือไฟนั่นเองครับเพื่อการเกษตรครับถ้าไม่มีไฟนะฮะ พวกเรียกว่าเกษตรกรรมเนี่ยก็พืชผลจะไม่โตนะครับ เอาละครับเขาเตรียมพร้อมกันแล้วครับตอนนี้เป็นการสุมไฟนะฮะเพื่อจัดเขตแดนให้เรียบร้อยครับนี่ครับแบ่งฝั่งมาแล้วฮะ เอาละครับ เขาเตรียมพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงครับ หมวกเมิกนี่ต้องพร้อมนะฮะเอาละฮะ เอาครับเปิดแล้วครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว บุกใส่แล้วครับ ตีกันแล้วครับนี่ครับ เขาก็จะฟาดกันประมาณนี้นะ โอ้โหโอ้โห นี่ครับแล้วก็ตอนจบๆก็จะเป่านกหวีดนะบอกให้ถอยป่ะฮะ โอ้ตีตีโอ้โอ้โห อุ๊ยเสียบเข้าไป โหต้องบอกว่า รุนแรงมากๆเลยนะอันนี้อันตรายนะครับต้องระวังให้ดีนะฮะชุดต้องพร้อมจริงๆนะฮะเพราะดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าถ้าตีโดนหัวโดนตรงไหนเนี่ยมีโอกาสบาดเจ็บสูงมากนะครับและได้ยินมาว่ามีคนบาดเจ็บเยอะมากนะฮะบางคนจะอินกับเกมนะครับมีการชกต่อยกันด้วยครับเอาครับบวกรอบสองหรือเปล่าฮะ โอ้โห อือหือ ตอนนี้นัวกันมองไม่เห็นแล้วครับ โอ้โหเอาละฮะตีกันระนาวเลยครับ โอ้โห บวกกันแบบนี้นัวกันแบบนี้ ระวังให้ดีนะฮะมีโอกาสบาดเจ็บได้ครับเอาครับตีนเข้าไปครับข้างหลังข้างหน้าก็พยายามดันกันครับดันกันเข้าไปฮะดันกันเข้าไปเพราะอย่าลืมนะครับว่าฝ่ายนี้คือตรงกลางนะฮะต้องดันเข้าไปอีกฝ่ายนึงให้ได้ครับโอ้ตัวนี้งัดกันแล้วครับงัดกันอยู่ฮะ โอ้โหอ่ะดันแล้วครับดันแล้ว อือหือ ฝ่ายไหนซึ่งดูยากมากเลยครับ โอ้โหต้องมีกรรมการคอยดูนะแบบนี้อันตรายมากๆนะระวังนะฮะ โอ้ไม้ไผ่หักกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวดึงออกมาครับโอ้ไม่ไหวฮะดึงออกมาครับแต่ทุกคนก็ยังแอบยิ้มอยู่นะ ก็ยังแอบยิ้มอยู่นะ อือหืออุ้ย ไหวไหมเนี่ยหักกันหมดแล้วเนี่ย อันตรายนะครับต้องระวังฮะอันตรายครับคือแต่สมัยก่อนเนี่ยอาจจะรุนแรงนะเดี๋ยวนี้เขาก็ พยายาม safe มากขึ้นนะครับไม่ให้อินมากขึ้นคือปัจจุบันกับสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะฮะมันคือความเชื่อของคนสมัยก่อนนะสมัยก่อนคงอินกันมากครับบู๊กันมากตอนนี้ก็เอาความปลอดภัยนะฮะเอาเป็นพิธีก็พอนะครับ อย่าลืมครับว่ามีสามรอบนะครับพยายามไฟกันไปฮะ ถือเป็นโอ้โหโอ้โห อื้อหือ มันเสียวมากเลยนะเพราะว่าตรงไม้ไผ่อะมันหักได้นะครับพอตีแล้วมันจะหักคือมันต้องตีห้ามแทงนะฮะแทงนี่อันตรายมากนะครับเป็นการตีฟาดลงมาฟาดลงมานะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีคนดูด้วยนะครับต้องระวังนะฮะ อื้อหือ สุดยอดจริงเลยครับ อือหือ ดูครับ คือเวลามันตีกันแล้วฮะมันจะมันจะงัดไม่ออกนะครับเพราะว่ามันจะพัวพันกันแล้วฮะดูฮะ แล้วก็จะหักอย่างเงี้ยครับ โอ้โห นี่แบ่งเป็นสองฝ่ายโอ้โหแต่ละฝ่ายแบ่งเป็นสองกลุ่มฮะดันกันแล้วครับดันกันฮะ นี่ฮะแล้วจะเคาะระฆังนะครับการเคาะระฆังก็บอกว่าอ่าพอแล้วนะครับพอแล้วในรอบนี้นะครับก็จะมีเวลานะครับจำกัดแล้วก็มีกรรมการนะครับคอยดูอยู่นั่นเองนะฮะ นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับชอบแบบนี้ก็บอกกันได้นะฮะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
最後に荒川の土地の海岸に立ち、町の方々の願い事は鎌倉。